โอ้ยฉันมาเก็บขยะ
ฮะไอคนเก็บขยะน่ารังเกียจแกกล้าดียังมาเก็บขยะในที่ของฉัน
แล้วทำไม
ฉันน่ะเป็นผู้จัดการที่นี่
ฉันเป็นประธานบริษัท
โอ้ไม่จริงไม่จริงแกโกหกแกเป็นผู้หลอกลวง ฉันเคยเห็นบ่อยในโซเชียล
นี่ไงบัตรของข้า
เฮ้ยไม่จริงนี่มันบัตรประธานนี่แกไปเอามาได้ไงอย่าบอกแกเป็นประธานเฮ้ยไม่
ฉันน่ะ จะไล่แกออก
ไม่จริงอย่านะคะอย่าเลย
ฉันจะไล่ ฉันจะไล่แกออก
ไม่ได้ครับ
หนึ่งสอง
ไม่จริงอะไรจริงอะไรจริง
เนี่ยบัตรของข้า
คุณอย่ามองคนจากภายนอก หนังเรื่องนี้สอนให้คุณรู้ว่า อย่ามองคนจากภายนอก ถ้าเกิดคุณมองคนจากภายนอก คุณจะไม่รู้นิสัยเขา และสักวันหนึ่งคุณก็อาจจะเป็นเหมือนคนที่โดนข่มเหงก็ได้